ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดู พืชหนึ่งชนิดนะครับ ก็เคยพามาดูแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้จะพามาดูอีกนะครับ เพราะว่าถึงฤดูกาลที่จะต้องขยายพันธุ์เขานะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชที่มีหัวอยู่ใต้ดิน แล้วเราก็ปลูกร่วมสวนป่าได้นะครับ เป็นพืชที่ไม่ต้องไถพรวนดิน ปลูกแล้ว ไม่ต้องรดน้ำนะครับ แล้วก็ อุ้ยมดขึ้น <laughs> มดดำนะครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องพรวนดิน ไม่ต้องรดน้ำนะครับ ไม่ต้องทำคล้างให้เขาขึ้น เดี๋ยวเขาเลื้อยขึ้นต้นไม้เองนะครับ ถึงเวลา หมดฤดูฝนแล้วก็มาขุดหัวเขาไปทำเป็นอาหารได้นะครับ เดี๋ยวพามาดูก่อน ภาษาที่บ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่ามันหัวช้างนะครับ หรือว่ามันเท้าช้าง ภาษาทางการเขาเรียกว่ามันเลือดเนาะ มันเลือดนก <coughs> ต้นไม้ต้นหนึ่งผมก็จะปลูกใส่4ทิศทางนะครับหัวนั้น อาจจะขุดกินไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ยังไม่โต ฝั่งนั้นก็ยังไม่โตสักเท่าไหร่ อาจจะสักกิโลนึง แต่หัวนี้น่าจะครบ2ปีนะครับพวกนี้ เดี๋ยวจะขุดขึ้นมานะครับ ผมว่าน่าจะคงไม่ต่ำกว่าหัวละ5กิโลนะครับ ต้นไม้ต้นหนึ่งใส่4ทิศทางเลยนะครับ เดี๋ยวชุดหลังๆเนี่ยที่ผมไปปลูกเนี่ยก็คงไม่ได้ปลูก4ทิศทางแล้วนะครับ ก็จะปลูกแค่2ทิศทาง ไอ้ตัวนี้เป็นหัวอากาศเขานะครับ ภาษาบ้านผมนี่เรียกว่าหำมัน อันนี้ก็จะร่วงลงมา มันก็อยู่ตามเถาเขานะครับ ไม่รู้มันร่วงลงมาหมดหรือยัง ก็ถือว่ากระจายพันธุ์เองตามธรรมชาติได้ด้วยนะครับ ไอหัวอากาศเขาร่วงไปถึงไหน มันก็จะเกิดไปถึงนั่นแหละ เมื่อกี้มันกระเด็นไปไหนแล้วหัวนึง อันอย่างนี้ก็ไปปลูกได้นะครับเนี่ย หัวเท่านี้ ปลูกได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขุดไอ้ตัวนี้แหละวันนี้แล้วก็ไปแบ่ง ไอ้ส่วนที่มันขึ้นมาเป็นเถาแล้วก็เอาปลูกไว้นี่ ส่วนหัวมันก็ เอาไปปลูกต่อเนาะ กะว่าปีนี้น่าจะปลูกให้ได้เพิ่มอีกสัก100-200ต้นนะครับ200หัว 200หัว ก็ถือว่าเป็นการ สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ ก็ ถ้าเดือดร้อนมาจริงๆเนี่ย ไม่มีข้าวจะหุงกินจริงๆเนี่ยผมคิดว่าโอ้โห ถ้ามีไอ้ตัวนี้เนี่ยสัก300กว่าหัวเนี่ยสามารถอยู่ได้สบายเป็นปี2ปีเลยนะครับ เพราะว่าบางหัวมันเนี่ย เป็น10กิโล20กิโลก็มีนะครับ เดี๋ยวผมมีหัวหนึ่งที่ขุดขึ้นมาแล้ว น้ำหนักประมาณ20กิโลนะครับ หัวนั้นก็ปลูกประมาณ2ปีเหมือนกัน ยิ่งปลูกในพื้นที่ลุ่มๆดินชุ่มๆหน่อยนะครับไม่ใช่ดินแฉะน้ำนะครับ พื้นที่ที่ดินค่อนข้างดีหน่อยเนี่ยที่ลุ่มหน่อยเนี่ยโอ้โหโตเร็วมากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขุดขึ้นมาให้ดู ทั้ง2เง่าเลยแหละ เพราะว่าผมต้อง เอาไปขยายพันธุ์อีกเนาะอ่ะเดี๋ยวลุย เลยแล้วกัน ก็ขุดไม่ยากนะครับ <coughs> เพราะว่าลักษณะเนี่ยเขาจะดันดินขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ดินเนี่ย ค่อนข้างจะร่วนเนาะ ขุดไม่ยากไม่ได้ใช้เสียมเลยนะครับ <laughs> ใช้แค่มือพุยๆออกนะครับ แต่ว่าที่ยังเอาขึ้นมาไม่ได้เพราะว่ามีมดเนาะ มดดำลุมผมเมื่อกี้ หัวนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า10 กิโลนะครับ มันลึกลงไปข้างล่างอีกนิดนึงเดี๋ยว คุยๆดินออกสักพักนะครับ ถึงจะยกขึ้นได้ เดี๋ยวขุดหัวนี้ คือเวลาที่หัวไหนที่จะพอขุดนะครับ ผมจะสังเกตง่ายๆว่าเนี่ยดินเขาจะดันดินขึ้นมาเป็นกองอย่างนี้เลยนะครับ หัวเขาก็จะโผล่พ้นดินมาอย่างนี้นะครับ คือใช้ได้ประมาณ2 ปีนะครับ หัวขนาดนี้ที่สวนผมนะครับ ที่อื่นอาจจะโตกว่านี้เนาะ เห็นบางเจ้าบอกว่าปลูกปีเดียวก็ได้แล้วนะครับ หัวขนาดนี้ ปี แต่ที่นี่2 ปีนะครับ ได้ไซส์นี้ อ่ะ เดี๋ยวลุยต่อก่อนดีกว่า โอ้ รากเขากำลังแตกเลย มันพวกนี้นะครับ รากนี่แผ่ไปหากินตามผิวดินนะครับเนี่ย รากไม่ได้อย่างลึกนะครับ โอ้โห ดูรากเขาดิ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแตกรากไปใหม่ลูกเอ้ย เอาไปขยายพันธุ์ก่อน ที่สวนผมตอนนี้ก็น่าจะเยอะแล้วนะครับ น่าจะมากกว่า300แล้วละมั้ง ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ปีละ100บ้าง ปีละ200 300บางปีก็ไม่ได้ปลูกเพิ่มนะครับ ทยอยปลูกมาเรื่อยๆนะครับ แรกๆก็ปลูกจากนี่แหละ 4-5 หัว ก็เริ่มขยายพันธุ์ไป ปีก่อนๆนี้2 ปีก่อนรู้สึกว่าผมจะปลูกเยอะเหมือนกันนะครับ เกือบๆ300หัวนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยติดเท่าไหร่ เอาไปปลูกในโซนที่เป็นดินลูกรังจัดเกินไปนะครับ เขาขึ้นมาต้นเล็กๆ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ พอปีถัดไปก็ไม่เห็นโผล่มาเลยก็เจอรากไม้เนาะ อันนี้ก็รากไม้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ มันที่เราสามารถปลูกร่วมสวนป่าไปได้อย่างนี้นะครับ โอ้ หลากหลายชนิดมากนะครับ มันป่า ไม่ต้องไถพรวนดิน ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ย ไม่ต้องรดน้ำนะครับ แล้วเวลาเราเก็บไปกินเนี่ย หรือว่าเอาไปขายเนี่ย ก็เหลือหัวเล็กๆไว้นะครับ เดี๋ยวมันโตขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ต้องไปปลูกใหม่นะครับ คือมันชนิดนี้เนี่ยก็ทำได้หลากหลายเมนูนะครับ ไอตัวมันเลือดนกเนี่ย เอาไปบวชก็ได้นะครับ ทำเป็นหวานนั่นแหละ ใส่กะทิใส่อันนี้เนาะ แล้วก็เอาไปทอดได้นะครับ ทอดได้ นึ่งกินได้ หลามกินได้ โอ้นี่หัวใหญ่กว่าหัวนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวลุยดีๆก่อน ก็เรียบร้อยไปหัวหนึ่งนะครับโอ้ลึกใช้ได้ ก็พุยดินออกเฉพาะด้านข้างนะครับก็งัดขึ้นมาได้เลย ก็ดูไซส์กับมือผมแล้วกันนะครับน้ำหนักผมคาดคะเนแล้วน่าจะเกิน10 กิโลขึ้นไปนะครับโอ้โหหนักใช้ได้เลย ก็เดี๋ยวผมจะนี่แหละใช้มีดแบ่งเอาส่วนยอดเขาปลูกไว้ที่เดิมนะครับ กลบดินลงไปไม่ได้ปลูกลึกนะครับปลูกตื้นๆเดี๋ยวเขา จัดการตัวของเขาเอง อ่ะเหลืออีกหัวหนึ่งนะครับทีนี้ อ่ะลุยต่ออีกแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ก็ งัดขึ้นมาได้ทั้งสองหัวแล้วนะครับก็พอๆกันนะครับหัวนี้ก็ใหญ่มากนะครับดูดิ ก็น้ำหนักเกิน10 กิโลนะครับแต่ละหัวโอ้โห อ่ะเดี๋ยว งัดปลูกไว้ที่เดิมนะครับไอ้ตัวนี้ เดี๋ยว ผมว่าจะเฉือนเอาตัว ให้มันติด หน่อมันไปด้วยเนาะปลูกอะ เดี๋ยว แบ่งเขาออกเป็นชิ้นๆก่อน ชุบโอ้โห มีมด ดำโอ้นี้เดี๋ยวจะเอาเง่านี้นะครับ ปาดนิดนึงไปปลูกนู่นนะครับก็ ชำแหละออกมาแล้วนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวผมก็จะปลูกกลับไปที่เดิมนะครับทีนี้ก็ปลูกไม่ยากง่ายๆเลยนะครับ เอาดินกลบๆไปเลย อาจจะต้อง ตั้งๆไอ้นี่เขาขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเถาเขาเลื้อยขึ้นมาแล้ว อันนี้เห็นรากไม้อย่างนี้ก็ปลูกไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปจัดการกันเอง กลบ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 ไว้ อ่ะโอเคนะครับ อีกเง่าหนึ่ง <coughs> นี่ปลูกง่ายหน่อย แค่นี้ก็ติดแล้วนะครับ อ่ะอีก2 ปีเดี๋ยวเจอกัน ให้มันได้2 ฝนนะครับฝนแรกเขาก็จะเลื้อยขึ้นต้นไม้ได้ไม่สูงนะครับพอฝนที่2เนี่ยโอ้โหโตเลยทีนี้ ก็ ย้ายมุมมาริมบ่อแล้วนะครับเตรียมจะ ชำแหละมันนะครับ <coughs> นี่นะครับน่าจะเง่าเท่านี้แหละจากที่ผมปลูกไปนะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ ผ่าน2ฤดูฝนมาก็กลายเป็นอย่างนี้นะครับไซส์ใหญ่มาก นี่หัวนี้ที่ผมว่านะครับนี่ขุดมารอบก่อนนะครับนี่ได้ถึง20กว่ากิโลนะครับเง่านี้อันนี้แค่หัวนี้หัวเดียวก็ประมาณ20กิโลนะครับ หนักมากเพราะว่านี่แบ่งไปกินครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย โอ้หัวใหญ่มากนี่รอยตัดแบ่งไปกินนะครับ หัวใหญ่มากอันนี้ก็2 ปีเหมือนกันผ่านฤดูฝน2 รอบเหมือนกันนะครับ อ่ะ โอ้โหคงได้เยอะอยู่อะปาดเป็นชิ้นๆนะครับแต่ว่ายังไม่ปลูกนะครับก็จะไปปลูกอีกสัก2 วันแล้วกันรอให้แผลเขา แห้งก่อนนะครับแผลรอยตัดเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นชิ้นๆนะครับก็จะแบ่งชิ้นประมาณนี้นะครับจริงๆชิ้นนี้แบ่งเป็นครึ่งหนึ่งก็ปลูกได้นะครับแต่ว่าผมว่ามันจะโตช้าเกินไปเพราะว่ามันจะต้นเล็กเนาะก็เดี๋ยวเอาชิ้นประมาณนี้เลยปลูกชิ้นประมาณนี้เลยนะครับผลิตผลนะครับที่ปลูกเพียงแค่2 ปีจากหัวเล็กๆขนาดเท่ากำปั้นเด็กนะครับไซส์นี้ ผ่านไป2 ปีกลายเป็นเง่าละ10 กว่ากิโลนะครับ ถ้าพูดกันเป็นเรื่องผลตอบแทนเนี่ย ว่ากี่เท่าเนี่ยก็โอ้โหน่าจะแบบ เกิน100 เท่านะครับเพราะหัวนี้ไม่ถึงขีดนะครับกลายเป็น10 กิโล10 กว่ากิโลได้ ไม่ธรรมดาเนาะ2 ปีโตขึ้นมาเป็น100 เท่าได้ ทำได้หลากหลายเมนูนะครับ ทำอาหารก็ได้นะครับไม่ใช่ทำเฉพาะของหวานนะครับเมนูนี้อ่ะ โอเค ก็คงประมาณนี้นะครับโอ้คลิปนี้ยาวยาวเลยแหละ ก็แยกชิ้นส่วนเรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะได้100หน่อยๆเลยนะครับ คือจริงๆแล้วน่าจะได้ถึง200นะครับแต่ว่าผมทำชิ้นใหญ่เลยนะครับ ปกติแล้วทำชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมอยากให้มันโตเร็วๆเลยนะครับคือ ชิ้นใหญ่เขาก็จะมีสารอาหารพลังงานที่เก็บอยู่ในตัวแป้งนี่เนาะ ก็จะทำให้เขาโตเร็วนะครับ อ่ะแค่3หัวเนาะ <laughs> ยังได้ขนาดนี้นะครับ3เง่าเนาะ ขยายพันธุ์ได้อีกเป็นร้อยเลย ก็ปีนี้ผมน่าจะขุดสัก10เง่าก็พอแล้วแหละก็น่าจะขยายพันธุ์ได้เกิน300ต้นนะครับตามเป้าหมายค่อยๆขยายไปปีละนิดปีละหน่อย นี่ขนาด ไม่ได้ชำแหละหมดนะครับ3ชิ้นนี้3หัวนี้เดี๋ยวเอาไว้ทำของหวานนะครับทำเมนูของหวาน อ่ะโอเคนะครับทีนี้ไปจริงๆแล้ว